สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการซุปเปอร์คิดของเราจะพาเพื่อนๆไปชมวัดวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดที่สำคัญต่อวิชาธรรมกายมาก นั่นก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ
วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นวัดโบราณ สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง และได้รับการสถาปนาว่าเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญค่ะ
เพื่อนๆคงจะรู้จักและคุ้นเคยกับวัดปากน้ำ เพราะว่าวัดนี้ที่หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญสดจันทสโล ท่านได้เป็นเจ้าอาวาส
เป็นที่ที่คุณยายอาจารย์ทำวิชากับหลวงปู่
และได้เป็นที่ที่พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชัยโยของเรา ได้มาเจอกับคุณยายและอุปสมบทที่นี่ค่ะ
โอ้โห วัดปากน้ำภาษีเจริญมีความสำคัญกับเราขนาดนี้แล้ว เราเข้าไปชมกันพร้อมๆกันเลยนะคะ
เปิดโลกสดใสกับ Special Scoop วันนี้ ขอต้อนรับน้องๆ เข้าสู่วัดปากน้ำค่ะ Super Trip ของเราวันนี้มีใครเป็นผู้เข้าร่วมทริปบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
คริสโตเฟอร์ครับ
ฝันครับ
นกค่ะ
ฟ้าค่ะ
ลุยค่ะ
จิงโจ้ค่ะ เดนี่ค่ะ
นุ่นค่ะ เชอรี่ค่ะ
เชียเชียค่ะ
ฟิล์มค่ะ ซีซีค่ะ
เริ่มต้นจากหอสังเวชนีมงคลเทพนิรมิต แต่เดิมเป็นเรือนไทยทรงปั้นหยา เป็นกุฏิที่หลวงปู่พักอาศัยในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ ปัจจุบันมีการบูรณะขึ้นมาใหม่ และใช้เป็นที่เก็บสรีระหลวงปู่ ซึ่งเป็นดำริของหลวงปู่ที่สั่งให้เก็บสรีระของท่านไว้ เพื่อจะได้เอาไว้ใช้เลี้ยงวัดปากน้ำในวันข้างหน้าซึ่งก็ได้รับการเก็บรักษาสรีระของท่านอย่างดีมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ และมีสาธุชนพากันมาทำสังฆทานที่วัดเป็นประจำทุกวันค่ะ ข้างๆเรือนทองของหลวงปู่มีรูปปั้นของหลวงพ่อเล็ก ซึ่งเป็นสามเณรที่ศึกษาวิชาธรรมกายจนเชี่ยวชาญ และได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่มอบของศักดิ์สิทธิ์แทนหลวงปู่หลังจากหลวงปู่มรณภาพแล้ว ท่านก็ได้รับหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาสต่อจากหลวงปู่ค่ะ ในสมัยหลวงปู่วัดปากน้ำได้มีการทำวิชาที่โรงงานทำวิชา ซึ่งในสมัยก่อนเป็นประตูไม้ล็อกด้วยแม่กุญแจ โดยลูกกุญแจจะถูกเก็บไว้กับหัวหน้าชุดทำวิชา ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงใหม่ให้เป็นประตูเหล็ก และมีกริ่งสำหรับกดเมื่อต้องการจะพบคนที่ทำวิชาอยู่ด้านใน แน่นอนค่ะว่าผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำวิชาก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปข้างในค่ะ ด้านข้างของโรงงานทำวิชามีตึกเรียงกันไปตามทาง เรียกว่าตึกอนาลัย ตึกอนาลัยหนึ่งนั้นในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของบ้านธรรมประสิทธิ์ที่หลวงพ่อของเราได้มาศึกษาวิชาธรรมกายกับคุณยายอาจารย์ค่ะ
เพื่อนๆ คะ เดี๋ยวน้องนุ่นจะพาไปพบกับแม่ชีทวีพร ซึ่งอยู่ในยุคทำวิชานะคะ
จากนั้นเราก็มาพูดคุยกับแม่ชีทวีพร ซึ่งบวชตั้งแต่อายุ 19 ปี ปัจจุบันนี้ท่านมีอายุ 78 ปีแล้วค่ะ
แม่ชีมาบวชก็มาตั้งอายุ19นะคะ สมัยก่อนก็แค่เรียนป.4 นะ แม่ชีก็เรียนแค่ป.4 แล้วก็มา หาหลวงพ่อ ก็แม่ชีลำพาก็เป็นผู้มาอยู่ก่อน2 ปี ฉันก็ตามมาเพราะบ้านอยู่ใกล้กันนะ ก็มาบวชถึงได้บวชอยู่เป็นฆราวาสแต่ก็อยู่ในครัวช่วยทำอาหารให้พระ แล้วก็ทีนี้ก็ คือมานี่เรามาไม่มีใครรับรองนะ แล้วก็รู้จัก แม่ชีท่านก็อยู่ในโรงงานเหมือนกัน แม่ชีท่านนี่คุณยายจันก็สนิทกันนะ แต่ก็ล่วงลับไปแล้วเหมือนกัน ก็รับรองให้ฉันก็ไปบวชกับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อหลวงปู่เนี่ยนะเราจะเรียกว่าหลวงปู่ บวชกับองค์หลวงปู่เนี่ยค่ะ บวชแล้วตั้งแต่นั้นมาก็นั่งทางวิปัสสนาเนี่ยนั่งไปนั่งไปไปก็อยู่ประมาณปีกว่า ก็รวมแล้วก็เป็นแค่2 ปีถึงได้ทำแล้วก็ทีนี้เราได้ทำนี่นะ เราเห็นแต่องค์พระเห็นแต่ดวง คือจะต่อวิชาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ไปก็ไปหาหลวงปู่ บอกว่าหลวงปู่เดี๋ยวเรา แม่ชีนั่งมานานแล้วก็เป็นอย่างนี้หลวงปู่บอกว่าให้เลิกเป็นกองเสบียงให้มาเป็นนักรบแบบนี้นะ ที่ตอนนั้นแม่ชีเองก็ไม่เข้าใจว่าเป็นกองเสบียงไงเป็นนักรบยังไงใช่ไหมคะก็เลิกทำครัวเขาแหละเขาเรียกว่ากองเสบียง และให้มาทำวิชากับหลวงพ่อ แล้วก็มีคุณ แม่ คุณตีทาเดี๋ยวนี้ก็เป็นฆราวาสแล้วนะ ไม่ได้บวชแต่ก็ปฏิบัติเหมือนแม่ชีอายุ80 กว่า
ท่านเล่าต่อว่าท่านไม่เคยไปไหนเลย มีแต่ทำหยุดทำนิ่งอย่างเดียวเท่านั้น ท่านก็อยู่วัดมาได้เรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ เรามาต่อกันที่ศาลาสตมานุสรณ์ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2527 เป็นศาลาที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงหลวงปู่เมื่อหลวงปู่อายุครบ 100 ปีค่ะ ส่วนสวนกาญจนาภิเษกนี้เป็นสวนที่สร้างขึ้นเพื่อถวายในหลวงเมื่อพระองค์ครองราชย์ครบ 50 ปีค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมโรงเรียนพระปริยัติธรรมกันนะคะ
จากนั้นเราก็ไปต่อที่โรงเรียนพระปริยัติธรรม ซึ่งเป็นดำริของหลวงปู่ หลวงปู่ท่านดำริว่าต้องสร้างบุคคลก่อนสิ่งอื่น จึงได้มีการก่อสร้างโรงเรียนขึ้น โรงเรียนแห่งนี้เริ่มสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2493 สร้างเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2498 ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนแห่งแรกในประเทศไทยที่มีการสอนพระบาลีและนักธรรม และเป็นโรงเรียนที่ผลิตบุคลากรเกือบทั่วประเทศ ตั้งแต่เจ้าคณะ พระสังฆาธิการ และมีจำนวนพระภิกษุสามเณรสอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยคมากถึง 91 รูป ปัจจุบันนี้มีพระราชรัตนวิมลเป็นผู้ดูแลค่ะ
สาธุ ว่า ต้องสร้างบุคคลก่อน สิ่งอื่นนั้นมันจะตามมาทีหลังท่านว่าอย่างนั้น ก็เลยสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมขึ้นเป็นแห่งแรก ในประเทศไทยก็ว่าได้โรงเรียนใหญ่ลักษณะแบบนี้มันไม่ก็ยากที่จะทำได้สำเร็จแต่หลวงพ่อท่านบอกว่าทำได้สำเร็จ เนื่องจากว่าท่านมีความดำริในลักษณะดังกล่าวนี้แล้วท่านบอก ก็มี พระ เข้ามาศึกษาในด้านปริยัติ ทั้ง บาลีและนักธรรม ก็สอนมาเรื่อยๆทำการมาเรื่อยๆ
สุดท้ายนี้เราก็มาที่พิพิธภัณฑ์วัดปากน้ำค่ะ ที่นี่มีของโบราณต่างๆที่สำคัญมากมาย อาทิเช่น เตียงขาดรู้ที่เป็นที่นั่งสำหรับคนที่ทำวิชา และได้เห็นของใช้ต่างๆของหลวงปู่ โดยเฉพาะไม้ชี้ที่ใช้เวลาหลวงปู่สอนสมาธิค่ะ แป้นพิมพ์พระผงทุกรุ่น พวกเราทุกคนต่างอเลิศเบิกบานตื่นตาตื่นใจกันมากเลยค่ะ อิ่มอกอิ่มใจกับการเยี่ยมชมวัดปากน้ำกันแล้ว ก่อนจะจากกันไปก็อยากจะขอเชิญน้องๆ มาเยี่ยมชมและสักการะสรีระหลวงปู่ได้ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังข้อคิดที่ได้จากการมาวัดปากน้ำจากเพื่อนๆของเรากันเลยค่ะ
สิ่งที่หนูประทับใจคือ หนูได้ถือไม้ ที่หลวงปู่สอนวิชาธรรมกาย และได้ฟังธรรมจากแม่ชีทวีพร
ค่ะสำหรับความประทับใจของหนูนะคะวันนี้หนูได้ไปจับไม้ที่หลวงปู่สอนสมาธิ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ คือหนูได้ไปฟังธรรมจากแม่ชีที่อยู่ในสมัยของคุณยายด้วยค่ะ
และยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราประทับใจ
คือเราได้ไปพิพิธภัณฑ์ค่ะ
สำหรับหนูนะคะ ความประทับใจของหนูก็คือ หนูได้ไปพบกับคุณยายทวีพร ซึ่งเป็นรุ่นน้องของคุณยายจันทร์ขนนกยูง ท่านได้เล่าประวัติความเป็นมาของคุณยายจันทร์และอุปนิสัยของคุณยายจันทร์ทำให้หนูได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ
สำหรับหนูนะคะ ความประทับใจที่ได้มาวัดครั้งนี้นะคะ ก็คือหนูได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่นะคะ
สิ่งที่หนูประทับใจก็คือการได้ไปพิพิธภัณฑ์ และได้รู้ประวัติของวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะความประทับใจของหนูในวันนี้ก็คือ
ดีค่ะ
หนูได้ไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ และได้ไปดูของที่หลวงปู่เคยใช้แล้ว และ คิดว่าวัดปากน้ำเป็นวัดที่ให้ความสำคัญมากที่สุด
ค่ะสำหรับหนูนะคะ ชอบไม้ของหลวงปู่ที่ได้สอนธรรมแก่สาธุชนนะคะ ชอบมากพอหนูได้จับแล้วเหมือนหนูอยู่ใกล้ๆหลวงปู่เลยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ